สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมใหม่เนาะเกมนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ย b o ไ t y Bite Land Overcook นะครับก็ไม่รู้ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะแต่ว่าเหมือนเกมนี้จะออกมาตอนปี2023นะครับแต่ว่าเห็นมันน่ารักดีก็เลยอยากจะลองหยิบมาเล่นดูนะครับเพิ่ง <c oughs> ซื้อมาเมื่อกี้นี้เลย200บาทมานลดราคาโอเคเริ่มกันเลยก่ะปึ๊บ Every computer is different. A unique array of parts, programs, and processes. And every bit of it is constantly changing. That's part of <coughs> what makes transferring to a new system so exciting, but also daunting. Installation is only the beginning. Hmm, what are we installing? We need to help orient newcomers, get them familiar with our system and the tasks they'll be charged with. That's why you two are here to help make our new bots' integration less overwhelming. A new bot? I knew it! Good. We need fresh bytes. Some bots here are so inefficient. Zero! Every bot here does a good job. Can we open the package, Colonel? Certainly. I bought mine, you know. Cool! This is the most up to date data transmission bot that's compatible with our system. Last year. Yes, this is Buddy. Welcome to Byteland, Buddy. A newly installed bot has much to learn. Buddy is bound to make a few little errors. That's part of learning. You'll be Buddy's info bots. Please join me over at our testing environment. Can't ask you. Pull your code, Zero. I hope you're not going to whine like this in front of our task manager. I'm not whining. Botty, zero, one. Good. Yes. Botty? What's the task? Oh, zero. You know what it's gonna be. Okay, so we've got a simple integration routine here. Botty, just follow the course, gather data, and perform the necessary actions. Simple. I know you're more than capable of this. Begin when you're ready. Okay, team, let's get as much data as we can. Search everywhere. We only need a set amount. So data, data, data! Let's retrieve it all. Okay. Body, try using the toggle near the edge. That means hit it, body! Hit it! Hit it! Hit it. อ๋อเนี่ยหรออ๋อกด x ก,กด x คือเอาหัวหมง่งหัวหม่งมาวะ่ะกดอะไรหม่งเขาไปเลยโอเคเอ๊ะ <c oughs> อ,อ๋อเป็นไฟสิบหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นไฟส10เหมือนแบบแตบกบไฟเงี้ยหรอปึ๊บไม่ได้แล้วไงไปไหนต่ออันนี้หรอ ไหนนี all all ่คืออะไรกดเอ็กซ์ Good job b u d y Jump on these blocks to get across Oh try a double jump Jump then jump again in mid air อ่ากระโดดแล้วก็กระโดดอีกครั้งหนึ่งได้อ่าโอเคตื่นซะตื่นตื่นเลยนี่โอเคปึ๊บปึ๊บปกติสี่จิกแล้วเราเรียนรู้มาคงสิบสี่จิกแล้วทุกคนอันนี้คืออะไรมีอะไรไหมไม่มี Here's an in encoder. Input the required units, and output will follow. I love output. What will it be? Baby... Oh. ไฟซิปเต็มเลย,ปเเย,เลยไปทางไหนก่อนดีโอเค220อีเมกแล้วไงต่อกดวายทำอะไรอะ่ะ46อ๋อเหมือนเป็นที่เก็บหรือเปล่า มาเลยเึิบบทวายะอ๋อเหมือนแบบเอาข้อมูลส่งแล้วก็ได้ไปต่อมันมีกระเบนบิดด้วยโอเคอเคอมพิวเตอร์เราต่อไปกันได้ดดเอ๊ะ จะต่ออะไรใหม่ได้แขนยัง,งสแกนเนอร์ร่ t n นเ important objects around us p a ้ attention ั o the c o l งเ s r e ก equals danger เลยคืออะไรนะเลยคือสเตรนเจอหรอปึ๊บอ๋อถ้ากดค้างแล้วมันจะค้างอย่างนี้เลยทุกคนแต่ถ้าปล่อยก็ก็คือปล่อย แต่ปล่อยได้แป๊บหนึ่ง้วยนะก็อันนี้อันนี้ทำอะไรได้บ้างอนนี้เขาจับอยู่ใช่ไหมยอ,อ้คนขวิดใจอยู่บ้างป,ป,ปุขอเก็บข้อมูลหนอ่อยนี่อะไรก็ไม่รู้ โซนอะไรเนี่ยไอโซนเทรนนิ่งโซนหมดยากหมดล, <S <S อลอะอะไรวะอ๋อเป็นเป็นโดเหรอเข้าใจแล้วด้นไหนไหนเทรนนิ่งโซนคือเข้าไปได้ไหม เรากระโดดอย่างนี้ได้แล้วก็ไปต่อเลยโ okay. อเคอะไรก่อนถ่ายโอนข้อมูลก่อนโอเคอันนี้เราต้องโดดตรงนี้อันหนึง่งชึบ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 ป a s s p โอเคขอบคุณนะที่ให้เราช่วยให้ช่วยให้เราโดดได้ อุ้ยเกือบตกแน่อ,อ,อ,อันนี้อะไรต่อเนี่ยน,นี่คืออะไรลด,ดลงไปได้ไหมเอแล้วก็บีคืออะไรวะอ๋อเหมือนกระทืบ กลับสบายโบติไปไปไปต่อเออดีเนาะเขามีเร่งให้เราด้วยปึ๊บปึ๊บโอเคนี่นี่ยนี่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 ยตรงนี้มีไหมพกเอค้างก็บินได้อ๋อดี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 อ่านี่เอง เราจะมุดดินกันทำไมล่ะจ้าอาบีวิ่งเร็วหรอกอ้อาบีเอลบีก็ได้นี่ ทำตกน้ำเลยโอเคไปต่อแด้แต่อยากอยากไปเก็บข้างหลังก่อนอนะยังยังไม่รครบหลยทุกคนตรงนู้นอะ สักหน่อยโอโ้มีควงสว่านด้วยเหรอนี่มาเดี๋ยวเราจะรอน้องเขาโอเค Catch hit How much d i we get A few bits and pieces แล้วกันนะ ว้าวน้องหมุนหมุนอยู่โอเคไปต่อได้ไปดุ๊บปุ๊บนี่ทำได้โอเคเดี okay. ย๋ยวเราไปต่อเลยทุกคนอุ้ยอันนี้หายด้วยหรอ finally boxing i suggest hitting each of these dummies body go on body smash them to bits okay yeah. let's take it down a notch take some to fit go i that's what body okay. one and you did it body job done great let's return to colonel did that set a new record come on come on Look at this slowdown. This slowdown. Slow they keep saying that overclocking the processes will improve productivity. But do they listen? No. And it would just take a few simple commands. Yet no bot can do anything. You're first. Overclock. Your <laughs> <right>? <laughs> Let's do that. <it. laughs> Let's overclock. <laughs> <clock>. <laughs> Let's overclock the Zero? That would mean sneaking into the CPU without permission. Right. Oh, the want to No, it's this a great idea. idea. What's so unusual for you? What do what you say, buddy? Colonel <coughs> said it would be good. Yeah, let's go! Keep okay, it down. Okay, the processor. Let's go. Hold on a 6-0. Let body change first. A data courier needs the right skin for the job. Okay, okay. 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 Well, let's be quick. Ah, yeah. skin. So, อ่ะสกินนี้แล้วก็ได้อ่ะปึ๊บอา m o บีโมฟไรออ่าโอเคอเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวหน่อยละกันน้องคนนี้ทำอะไรได้เอาแมวไปได้เหรอเฮ้ยเอาแมวไปด้วยได้เหรอ,อ ไม่มีอะไรไหนขึ้นไปข้างบนว่านี่น่าจะเป็นบ้านเราทุกคนบอท,ทคอยน์อินเริเวณนี้อพบเกรดเหรอเข้าไปในเั้นเลยบอนิเจอร์เอนเดียวทีมวินเทอร์คลิกอทีตอ่าไปตามทางเลยแล้วกัน ปนี่อะไรอะไวรัสเหรอกลิชช์อ๋อคือมันเป็นถังขยะเราติดเมือกอันนี้เลยอะ ข้าใจแล้วถ้าสีเขียวคือเราไม่ควรจะไปยุ่งใช่ไหม Main Processor Let's go อ่าเป็นเหมือนแบบข้อมูลเข้าอะไรอย่างเงี้ปะ่ะ Main Processor <laughs> okay, we're right near the central processor. We just need to find the control unit, and then central we can overclock the system. The system. <laughs> it'll be like, bzz, bzz, yeah. I hope it isn't quite like that. Colonel said it would speed up the system, so it'll probably be exactly like that. <laughs> Oh, Colonel. Hello, oh, Colonel here. Testing, testing, zero, one, one, zero. Oh, so, this is our main process. No so many cores. It seems to have everybody excited. They all talk about getting the most out of it. The first priority is maintaining high speeds. เปดสิบไม่กระบายคืออะไรอ่ะแค่ไปทางนี้อ่ะยัพึ่งนะส้มส้มคืออะไรอ่ะทำลายข้อมูลเหรอหรืออะไร หนึ่งเหรอข้อหนึ่งไปข้างบนแน่เลยทุกคนอันนี้ขอ้อ,นนขอ,ขอ,หขอหนึ่งอันนี้ข้ออะไรข้อหนึ่งหนึ่งข้อหนึ่างเดียวเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดู แคนนี้หรอข้างทางมีอะไรไหมนี่ไงที่เราเห็นข้างล่างอันนี้เหมือนซ็อกเก็ตที่ใส่อันนี้เลยทุกคนหลังคอมอะ่ะเนาะ แทนที่มันเป็นแบบเสียบกลายจอต่างๆโอเได้เพิ่มแล้วโ o so, detected any good jokes like you n k if i had i'm not in mood Hey hey, look up there. At what exactly? That tower. I think it's the control unit. Uh, the tower. I... It's big and it's tall and it's right in the middle of everything. Water Huh? If you got any better ideas, I'm listening. Let's try to find a way up there.